ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ล้วนแต่ เรื่องศีลธรรมทั้งนั้นเลยการขาดศีลธรรม ความจำเป็นเร่งด่วนของสังคมเราในปัจจุบันนี้ก็คือ ความมีศีลธรรมการที่ บุคคลใดก็ตามนะที่เกิดมาแล้วเนี่ย นะถ้าอยู่ในสังคมแล้ว มีความรู้อย่างเดียวไม่พอ นะ จะต้องมีศีลธรรมมีคุณธรรมกำกับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ถ้ามีความรู้นะแต่ไม่มีศีลธรรม นำความรู้ไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องนะ ก็จะทำให้เกิดการสูญเสียได้มาก
สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้มีจำนวนมาก สิ่งปลูกสร้างที่ใหญ่โตมีมากมาย ซึ่งล้วนแต่ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมากมายมหาศาลในการสร้าง บ้างต้องสูญเสียชีวิตและผู้คนเป็นจำนวนมาก สิ่งปลูกสร้างทั้งหลายเหล่านั้น มีแห่งใดบ้างที่รองรับและยกใจมนุษย์ให้สูงขึ้น ส่งเสริมให้ทุกคนในโลกมีศีลธรรม โดยเรียนรู้คำสอนอันมีคุณค่าที่จะทำให้มนุษย์พ้นจากทุกข์พบสุขได้อย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นแห่งความดีงามนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จทั้งมวล เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม ในความสำเร็จของศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง บุญยสถานที่มุ่งส่งเสริมและปลูกฝังศีลธรรมให้ละชั่วทำดีทำใจให้ผ่องใส สร้างพระสร้างคนดีให้เกิดขึ้น เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความดีงามที่จะยังประโยชน์ต่อมหาชนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอีกมากมาย ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 80 ไร่ ณ ตำบลบ่อแฮ้ว อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เริ่มขุดดินก้อนแรกก่อสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2554 โดยการนำของพระอาจารย์ชาญจิต ญาณยุตโต ประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดลำปาง และประธานศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง พร้อมด้วยกัลยาณมิตรลูกพระธรรมทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันพลิกผืนนาอันรกร้างให้กลายมาเป็นบุญยสถานแห่งการประพฤติธรรมอันศักดิ์สิทธิ์งดงาม ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปางได้สถาปนาขึ้นมาเพื่อส่งเสริมศีลธรรม โดยยึดหลักปฏิรูปเทศ 4 ซึ่งเป็นหลักในพระพุทธศาสนา คือ 1. อาวาสเป็นที่สบาย สถานที่สะอาด ร่มรื่น อากาศถ่ายเทดี สิ่งก่อสร้างมีความมั่นคงแข็งแรง มีความปลอดภัย การก่อสร้างประหยัดสุดประโยชน์สูง ไม่ต้องซ่อมบำรุงบ่อย 2. อาหารเป็นที่สบาย ไม่ไกลจากตลาด อาหารสะอาด มีประโยชน์และเพียงพอ 3. บุคคลเป็นที่สบาย ทั้งพระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา คณะศรัทธา ได้รับการปลูกฝังฝึกฝนอบรมตนให้รักการปฏิบัติธรรม และสั่งสมบุญสร้างบารมีเป็นอย่างดี 4. ธรรมะเป็นที่สบาย โดยใช้หลักธรรมในพระพุทธศาสนามาเป็นแม่บทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เช่น หลักไตรสิกขา มีศีล สมาธิ ปัญญา บุญญกิริยาวัตถุ เช่น ทาน ศีล ภาวนา บารมี10 ทัศ และมรรคมีองค์8เป็นต้น ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ได้จัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมมากมายหลายโครงการ อาทิ โครงการอบรมเยาวชนนักเรียนนักศึกษา หน่วยงานราชการและประชาชนทั่วไป โครงการปฏิบัติธรรมบวชอุบาสิกาแก้ว โครงการบรรพชาสามเณรและอุปสมบทหมู่ กิจกรรมส่งเสริมความรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กิจกรรมศูนย์เรียนรู้ชุมชน เป็นต้น
ในส่วนของภารกิจศูนย์ ปฏิบัติธรรมลำปางนั้น เป็นบุญยสถาน ที่สร้างขึ้นเพื่อการ ส่งเสริม ให้บุคคล ตั้งแต่เด็ก วัยกลางคนและก็ผู้ใหญ่ ทุกเพศทุกวัย ได้มีศีลมีธรรม รวมทั้ง ได้ ส่งเสริมพระภิกษุสามเณรนะ ได้มีการบรรพชาและอุปสมบทนะได้ศึกษาธรรมะไปด้วย บุญยสถานแห่งนี้ ได้เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2554 มาถึงปีนี้ก็สู่ปีที่ 10 ได้มีการก่อสร้างตลอด นะมีการพัฒนา ขึ้นเรื่อยๆนะทั้งอาคารสถานที่ นะไม่ว่าจะเป็นอาคารปฏิบัติธรรมอาคารอบรม นะอาคารที่พักอาศัยห้องน้ำ ห้องหอฉันโรงครัวเป็นต้นนะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยู่ในช่วงระหว่างการ สร้างอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับภารกิจ รองรับบุคคลที่จะมาฝึกฝนอบรม มาปฏิบัติธรรม
ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของพระศาสนา ขออนุโมทนาในมหากุศลกับทุกท่านที่มีส่วนสำคัญในการเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ สร้างบุญยสถานส่งเสริมศีลธรรม สร้างสันติสุข นำสู่สันติภาพ ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมมวลมนุษยชาติยิ่งยิ่งขึ้นไปมาณโอกาสนี้